ประสบการณ์เรื่องที่2ของคืนนี้เป็นเรื่องของคุณโอนะครับคุณโอครับสวัสดีครับ
โอ้สวัสดีค่ะ
ครับผม
จ๋า
จ้า
ค่ะ
สัญญาณเบานิดนึง
โอเคเดี๋ยวเร่งเสียงให้ค่ะ
ได้ครับมีที่เร่งเสียงอ๋อในมือถือมีที่เร่งเสียง
อ๋อไม่ใช่ค่ะเดี๋ยวเร่งเสียงจากตัวเองเนี่ยค่ะ
อ๋อ โอเคครับคุณโอฟังอยู่แถวไหนครับเนี่ย
ค่ะ อยู่สาทรค่ะ
อยู่สาทรเห็นว่าประสบการณ์เนี่ยเกิดขึ้นที่ต่างจังหวัดที่ภูเก็ตในโรงแรมด้วย
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
10 กว่าปีนานแล้วเหมือนกันนะ
ค่ะหลังจะเกิดสึนามิได้ประมาณปีถึง2 ปีนะคะค่ะ
สึนามิปี สี่สี่อะไรสี่
ปี45 46ป่ะ
สี่สี่ห้าสี่หกนะโอเคเรื่องเป็นยังไงฮะคุณโอเชิญครับ
คือเรื่องก็คือ ตอนนั้นหนูทำงานอยู่ที่ชลบุรีอะค่ะแล้วทีนี้เหมือนแบบ หัวหน้าเขาเหมือนจอง ตั๋วเครื่องบินไปเที่ยวกันเราไปกันประมาณ 8-9 คนนะคะ
ครับ
ซึ่งตอนที่ไปก็มีเรื่องตื่นเต้นเลย คือตอนที่เราไป สายการบินพูดได้ไหมแต่ไม่ต้องพูดเลยเนาะ
ไม่พูดดีกว่าฮะ
โอเค แต่ตอนนั้นข่าวดังมากเลยที่มันวิ่งถลายออกนอกรันเวย์อะ
ฮะ
ถ้าเกิดว่าใครฟังข่าวนี้อาจจะจำได้
เราอยู่ในเครื่องบินลำนั้นเหรอ
คือ ใช่ค่ะ
โอ้
ใช่เลยคือตอนแรกคือเราเป็นครั้งแรกที่โอขึ้นเครื่องบินเลยค่ะป่ะ
อือหือ
ขึ้นไปแบบบรรยากาศตอนขึ้นไปข้างบนเราแบบความรู้สึกแบบเฮ้ยมองไปมีแบบท้องทะเลอ่ะแล้วภูเก็ตมันเป็นเกาะใช่ไหมป่ะ
ใช่ใช่
พอทีนี้เรารันเวย์มันจะสั้นมากตอนนั้นเราก็ยังไม่ได้คิดว่ามันจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้อะไรอย่างเงี้ย
คือเขา
ตอนนั้นก็คือ ค่ะ
ก็บินขึ้นลงกันเป็นร้อยเป็นหมื่นพันเที่ยวไง
ใช่ใช่
เออเออเอออ่ะ
เสร็จแล้วคือหลังจากที่พอมันถลายออกนอกรันเวย์คือตอนนั้นความรู้สึกแบบ พ่อแก้วแม่แก้วมาแล้วอะค่ะคือรู้สึกแบบมันกระแทกลงไปแบบแรงมากอะป่ะแล้วมีความรู้สึกแบบ
อ๋อ อ๋อ
ไหนใครบอกว่ามันเหมือนนั่งรถทัวร์รถตู้อะไรอย่างเงี้ยคือตอนนั้นคือ
เออ
หัวใจเราก็ร่วงไปที่ตะตุ่มละ
เออ
คือมีความรู้สึกแบบพ่อแก้วแม่แก้วมาพ่อจ๋าแม่จ๋าช่วยอะไรอย่างเงี้ยพอหลังจากที่เขาเหมือนแบบพอเครื่องบินมัน ถลายนอกรันเวย์อย่างเงี้ยเขาก็เหมือนกัปตันอะไรเงี้ยเขาก็ประกาศแต่ตอนนั้นหูเราเหมือนแบบ ไม่ได้ยินและใครพูดอะไรคือมีความรู้สึกแบบ เหมือนเราตื่นเต้นหรือว่าตกใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ประกาศตอน ประกาศตอนก่อนลงหรือหลังจากลงแล้วเครื่องหยุดแล้ว
ไม่ใช่คือหลังจากที่มันกระแทกแล้วอะค่ะ
เออเออ
กระแทกลงเราก็เหมือนถลายออกรันเวย์ไปแล้วอะค่ะ
เออเออ
นั่นแหละคือเหมือนเราได้ยินเสียง
จำได้ไหมประกัน กัปตันบอกว่าไง
คือเราได้ยินเสียงเหมือนเขาพูดแต่คือเราไม่รู้ว่าเขาพูดอะไรอย่างเงี้ยป่ะคือ
อา
ตอนนั้นคือความรู้สึกเราเหมือนใจเรามันไม่อยู่แล้วอะป่ะ
อา
ใจเรามันร่วงไปหมดแล้วอะไรอย่างเงี้ย พอหลังจากนั้นก็เหมือนมีทีมแบบกู้ภัยมีเจ้าหน้าที่สนามบินอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
มากันตัวเราออกไป
ครับ
แล้วก็เหมือนจะมีรถของโรงแรมที่เหมือนหัวหน้าเขาคอนแทคไว้อะค่ะ
อา
ก็มารับเรากลับ เราไปที่โรงแรม แห่งหนึ่ง
ครับ
ป่าตองอะค่ะ
นี่
สถานที่ท่องเที่ยวเลย
ยังไม่ถึงเรื่องเล่าผมก็ตื่นเต้นไปกับคุณแล้วอะ
ยังค่ะ
ผมก็ตื่นเต้นแล้วอะแบบอื้อฮือ โอเคเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ แล้วในระหว่างนั้น ไปโรงแรมเลยเหรอไม่ตรวจร่างกายหรืออะไรก่อนเหรอ
คือมันมีอะค่ะมันมีแพทย์อะไรอย่างเงี้ยก็มาบอกก็คือเหมือนเราไม่ได้โดนในส่วนที่เป็นหนักเนี่ยค่ะ
อ๋อโอเคโอเคก็กระบวนการตรงนั้นก็ผ่านไปแล้วเราก็
ใช่คือ ใช่คือ
โอเค
หลังจากกระบวนการตรงนั้นนะคะก็คือเหมือน เราก็ ไปโรงแรมที่เรา
เข้าที่พัก
booking ไว้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอเค ครับผม
ก็ไปถึงโรงแรม ก็เกือบประมาณ6 โมงนิดๆอะค่ะ6 อันนี้พอไปถึงโรงแรมเราก็รู้สึกแบบ เอ้ย เลยอะเฮ้ยมัน แบบพอ
เดี๋ยวเดี๋ยวคุณโอ สัญญาณมันกวนมากเลยอะกึกกักกึกกักเลยอะ
สัญญาณกวนใช่ไหมคะ
ใช่ๆ
โอเคนิ่งนิ่งหรือยังคะ
อ่าต้องหามุมยืนหรือเปล่า
น่าจะเพราะว่าที่ห้องมันมีลมแรงนิดนึงอะค่ะ
ลมพัดสายสัญญาณหลุด <chuckles> อาโอเคพอได้แล้วพอได้แล้ว
คือตึกมันมีแบบเหมือนตึกโอเคได้แล้วใช่ไหมคะ
โอเคค่ะ
โอเค คือพอเราเข้าโรงแรมคือบอกก่อนว่าโรงแรมของเรามันจะติดกับชายทะเลเลยค่ะแต่มันไม่มีชายหาดนะคะตรงนั้น
อา
เสร็จแล้วทีนี้พอ เห็นโรงแรมแล้วมีความรู้สึกแบบ ป่าเข้าใจไหมว่าหลังเกิดจากสึนามิประมาณ2 ปีปีครึ่งถึง2 ปีค่ะ
ครับ
โรงแรมมันยัง renovate กันอยู่เลยคือมันยังไม่ได้เสร็จสมบูรณ์แบบ100%
ครับ
แต่ก็คือเหมือนเปิดให้อยู่ให้นักท่องเที่ยวเข้าได้อะไรเงี้ย
ครับ
ก็คือเราไปเช่ากันอยู่ชั้น2แต่เหมือนความรู้สึกว่าชั้น3ชั้น4อย่างเงี้ยเขายังไม่เปิดให้นักท่องเที่ยวเข้าไปพักคือจะเปิดแค่ชั้น1กับชั้น2 ทีเนี้ยโอ
ครับ ครับ
กับเพื่อนๆอย่างเงี้ยได้ไปอยู่ชั้น2 ได้ไปอยู่ชั้น2คืออยู่ห้องละ2คน
ครับ ครับ
ก็ตอนแรกก็พอเข้าไปในโรงแรม อะไรเสร็จเราก็มานั่งคุยกันเรื่องที่ เครื่องบินมันถลายออกนอกรันเวย์
ครับๆ
แล้วตอนที่เราตั้งรถตู้มา โอ้มีความรู้สึกโอ้เป็นคนพูดอะไรเหมือนพูดแบบ พูดไม่ค่อยคิด
อา
พูด แบบ อยากจะพูดก็พูดขึ้นมาเลยอะไรอย่างเงี้ยโอ้เลยบอกว่า โหซวยตั้งแต่เท้าเหยียบเลยเหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะป๋า
เออๆครับ
คือเหมือนประมาณว่ากูจะซวยตั้งแต่กูมาเที่ยวครั้งแรกเลยอะไรอย่างเงี้ยประมาณเนี้ยค่ะขอโทษนะคะพูดคำหยาบนิดนึง
อะฮะ ครับ
ก็เลยมานั่งคุยกับเพื่อนเพื่อนบอกว่า เพื่อนก็เลยพูดบอกว่าเฮ้ย ทำไมพูดแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่ามันไม่ดีนะอะไรอย่างเงี้ยแต่ด้วยความที่เราเป็นคนที่แบบ
อืม
ไม่ค่อยเชื่อเรื่องพวกนี้เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ก็เลยพูดไปด้วยความที่ ปากเสียนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ก็พอ หลังจากนั้นก็ไปทานข้าวอะไรกันกลับมาโรงแรมประมาณเที่ยงคืน หัวหน้า กับเพื่อนๆนั่งกันอยู่ที่เขาเรียกอะไรนะ สระน้ำค่ะป๋า
ครับ
สระน้ำของโรงแรมถ้าเกิดว่า มองจากสระน้ำขึ้นมามันก็จะมองเห็นระเบียงห้องพัก
ครับ
ของพวกเราที่ไปเช่าอยู่กันนะคะป๋า
ครับๆ
แล้วก็มีความรู้สึกเขาก็นั่งคือนั่งสังสรรค์กันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อือฮึ
แล้วก็ไปนั่งพักนึง ด้วยความที่โอนั่งแล้วหันหน้ามาทางล็อบบี้ทางหน้าโรงแรมซึ่งมันจะมองเห็นชั้นสองที่เป็นระเบียงอะค่ะป๋า
ครับ
แล้ว ตรงประมาณสุดปลายของโรงแรม มันจะมีเหมือนบันไดหนีไฟอะค่ะที่มันเป็น เหล็กอะค่ะป๋
ครับ
านึกออกไหมที่มันยื่นออกมานอกตัวอาคารของโรงแรมอะค่ะ
เหมือนบันไดหนีไฟอย่างเงี้ยเหรอ
ถ้าเป็นโรงแรมสมัยก่อนมันจะมีบันไดหนีไฟที่มันเป็นโครงเหล็ก
อาๆ
วนนะคะป๋านึกออกไหมคะนั่นแหละ
อาๆนึกออก ครับ
ถ้านั่งอยู่ตรงสระว่ายน้ำเนี้ยมองไปแล้วมันจะมองเห็น
ครับ
อย่างแรกเลยมีความรู้สึกว่า เหมือนมีคนเดินขึ้นลงบันไดวนอย่างเงี้ย
อืม
คือเห็นตลอดอะค่ะว่ามันมีคนเดินขึ้นเดินลง คิดว่าเอาสงสัยเป็น พนักงานก่อสร้างหรือว่าอะไรเขาทำงานกันกลางคืนหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ไม่ได้สงสัย
ครับ
เขาไม่ให้ขึ้นข้างหน้าหรือเปล่าเลยไปใช้ บันไดหนีไฟขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
อา
แต่เราก็ไม่ได้เราก็ไม่ได้คิดว่าเป็นอย่างอื่นเราคิดว่าเป็นคนที่เขาแบบ
ครับ
ทำงานกันอะไรอย่างเงี้ย ก็เฉยจนประมาณเกือบเที่ยงคืนกว่า ก็เหมือนเราแยกตัวออกมานอนกันคือแยกย้ายกันมานอนเพราะว่าพรุ่งนี้ตอนเช้าเราจะเหมือนว่าจะไปที่เกาะไปเที่ยวที่กระบี่อะไรอย่างเงี้ยกันนะคะป๋า
ครับๆ
พอขึ้นนอน ตอนอาบน้ำโอมีความรู้สึกเดินเดินเข้าห้องไปแบบแรกมีความรู้สึกเหมือน อาการเดจาวูอะป๋าเหมือนทำไมตรงเนี้ยเหมือนเราเคยมาแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ป๋านึกอาการเดจาวูออกใช่ไหมคะเหมือนว่าเหตุการณ์เนี้ยมันเคยเกิดขึ้นมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เห็น อา นึกออกครับ
โอมีความรู้สึกแบบห้องเนี้ยเหมือน เราเห็นอะเหมือนเราเคย
เหมือนเคยมาเคยสัมผัสภาพอย่างงี้เคยเห็นมาแล้วครับๆ
ใช่เหมือนเคยมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ประมาณนี้ แต่ทั้งที่ไม่เคยไปเลยนะคะภูเก็ตยังไม่เคยไปเป็นครั้งแรกที่ไปอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ก็ไม่ได้คิดอะไร หลังจากนั้นก็มานอนมีความรู้สึกว่าช่วงเกือบประมาณตี 3ประมาณเนี้ยค่ะป๋า
อา
จะได้ยินเสียงเหมือนมีคนเข็นรถเข็น ของแม่บ้านนะคะเดินผ่านหน้าห้องคือมันจะมีเสียงดังคลุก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 เนี่ย
ครับ ครับ
แล้วก็มีเสียงเหมือน อุปกรณ์มันกระทบกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะป๋า
ครับครับ
เข็นผ่านหน้าห้องไปแล้วก็ไม่คิดอะไรคิดว่าคงจะเป็นคนงานแหละเพราะว่าชั้นข้างบนมันยัง
อืม
ไม่ได้เปิดคนงานคงจะทำกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
เราก็ไม่ได้คิดอะไร พอ หลังจากนั้น ประมาณ2 นาทีได้ยินเสียงเคาะห้อง
ครับ
พอได้ยินเสียงเคาะห้องป๋า
คือตอนนั้นตี 3ถูกไหม
ผมก็ ใช่ประมาณตี 3 ตี
เออ
3กว่าตอนแรกก็ไม่ได้คิดว่าเป็นคิดว่าเฮ้ยอาจจะเป็นเพื่อนหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
มาเคาะห้อง เราก็เหมือนไปส่องตรงตาแมว พอส่องไม่เห็นใครแต่ด้วยความที่ไม่เห็นใครแล้วเหมือนด้วยความเคยชินนะคะเวลาโอ้ มีคนมาเคาะห้องเนี้ยคือก็จะเปิดประตูเลยเราก็เลยเหมือนเปิดประตูแล้วก็ ชะโงกหน้าออกไปดู ซึ่งมันก็ไม่มีใครเราก็คิดว่า
ครับ
เพื่อนแกล้งหรือเปล่าเพราะว่าห้องที่เรา booking อ่ะมันจะอยู่คือติดติดกันเลย
ครับ
เพื่อนแกล้งหรือเปล่าในใจคิดแบบนั้นเลยนะคะจ๋าเราก็ไม่มีอะไร
ครับ
ปิดประตูกลับเข้ามานอน ระหว่างที่นอนอยู่ โอบอกว่าโอนอนกับเพื่อน2 คนแล้วเตียงมันจะอยู่ติดกับ ประตู ติดกับชายทะเลค่ะที่มันมีระเบียงออกมาค่ะ
ครับ ครับ
โอจะนอนติดฝั่งระเบียงเลยฝั่ง กระจกเลยอะค่ะ
ครับ
แล้วเพื่อนจะนอนตรงริมห้องน้ำใช่
ถัดมา อะฮะ
คือพอหลังจากที่เราเข้ามานอนไม่ถึง5 นาที ได้ยินเสียงมีความรู้สึกเหมือนผ้าม่านที่เขาใช้เอาไว้กั้นห้อง
ห้อง
อ่างอาบน้ำกับ ห้องน้ำอะค่ะมันจะมีเหมือนเป็นผ้าม่าน
ที่เป็นหูพลาสติกอะนะ
ใช่ที่เป็นหู
อ่า
เหล็กห่วงเหล็กอะค่ะ
ห่วงเหล็กเป็นห่วงคล้องโอเค
ใช่เราจะได้ยินเสียงเหมือนมีคนรูด ผ้าม่านนะคะ
ครับ
อยู่ในห้องน้ำแล้วก็มีเหมือนมีคน มีความรู้สึกเหมือนมีคนทำอะไรอยู่ในห้องน้ำเสียงดังกุกกักกุกกักอยู่ในห้องน้ำ
ฮะ
เราก็คิดว่าเป็นเพื่อนหรือเปล่า เราก็หันไปมองเพื่อนก็นอนอยู่กับเรานี่ ก็
อืม
เราก็เก็บความสงสัยไว้ในใจเราก็นอนเราก็คิดว่า อย่าคิดอะไรนะอย่าคิดมากนะในใจคือเหมือนเราปลอบใจตัวเองอะป๋า
ครับ ครับ
ปลอบใจตัวเองไปเรื่อยๆจนเหมือนมีความรู้สึก กำลังจะเคลิ้มหลับ มีเสียงเหมือนคนเปิดเลื่อนบาน กระจกที่จะออกไปทางฝั่งทะเลอะป๋า
อ่าก็คือข้างเตียงคุณ
ใช่คือมันเสียงมันเลื่อน เราก็มีความรู้สึก เสียงอีกแล้วมาอีกแล้วเสียงอีกแล้ว
อืม
เราก็เลยลืมตา คือลืมตาเลยนะป๋าไม่ได้แอบมองนะลืมตาแบบในความมืดเลยอะ
ครับ
ก็ยังนิ่งผ้าม่านก็ยังปิดเหมือนเดิมกระจก
แต่มีเสียง
ใช่แต่มีเสียงคือเสียงมันอันนี้มันไม่ใช่เป็นเสียงรูดผ้าม่านนะคะแต่เป็นเสียงเปิด
เปิดประตู
กระจกเลยใช่เปิดประตูมันเป็นใช่บานเลื่อนนะคะ
บานสไลด์บานเลื่อน อา
เราก็ลืมตามองเลยลืมตาในความมืดค่ะ
ครับ
ก็ไม่เห็นอะไรผ้าม่านก็ยังนิ่งเราก็เก็บไว้ในใจอีก ถ้าจะมาก็คือมาดีๆนะนึกในใจ
อา
อย่ามาแบบว่า แลบลิ้นปิ้นตาหรือว่าอะไรอย่างนี้คือถ้าจะมาก็มาดีๆแล้วก็ ตอนนั้นก็คือมีความรู้สึกแบบ มันกลัวจนแบบ กลัวแบบ จะถามว่ากลัวผีไหมก็ไม่กลัวกลัวคนไหมก็ไม่กลัวอาการคือแบบ อยากลองด้วยอยากรู้ด้วยว่ามันคืออะไรแต่ก็ไม่กล้าป๋าเคยเป็นไหมที่แบบ
อา แล้วตอน ป๋าไม่เคยเป็น
คือเหมือนแบบ
คือป๋าไม่มีความ
อยากรู้ว่ามันคืออะไรแต่ไม่กล้าพิสูจน์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ป๋าไม่มีความรู้สึกอยากลองเลย
แต่คืออยากรู้ คือเหมือนอยากรู้อะแต่ก็กลัว
แล้วตอนนั้นเพื่อนคุณนอนหลับไม่รู้เรื่องเหรอ
ไม่เอาดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย เราไม่รู้ว่าเขาหลับหรือเปล่า
อ๋อๆครับ
แต่คือเขานิ่งนิ่งมาก
ครับ
คือนิ่งนิ่งนิ่งไปเลยแล้วก็อ่ะ ไม่เป็นไร ถ้ามาอีกก็มาดีๆก็มีความรู้สึกเราก็เหมือนเรานอนเพื่อที่ตั้งใจฟังเขาอะค่ะ
ครับๆ
ว่าจะมาอีกไหม จนแบบเหมือนเราหลับไปตื่นเช้า ตื่นเช้ามา ก็คือเหมือน เขาเรียกว่า ลืมโอะก็เลยมานั่งคุยกับเพื่อน
คุณโอ
ว่าเมื่อคืน
สัญญาณคุณก้องอีกแล้ว
ค่ะ กล้องเหรอ
อ๋ออ๋อกรุณาอยู่ที่เดิม
ฮัลโหลได้ยินไหมคะ
ได้ยินครับได้ยิน
โอเค
เชิญฮะต่อฮะ
เอ๊ะทำไมฮัลโหล
จ้า
มันยังกล้องอยู่ไหมคะ
โอเคดีขึ้นค่ะ
โอเค มันบอกว่า คือ อะไรไหม บอกว่า กู ได้ยินแค่มึงลุกไปเปิดประตู เขาพูดแบบนี้นะคะ
ฮะเพื่อนคืออันนี้คือเพื่อนบอกถูกไหม
แล้วเขาก็เหมือนแบบ ใช่เพื่อนคือเพื่อนเขาเห็นเราอะ
ฮะ
ลุกขึ้นไปเปิดประตูใช่แล้วก็กลับมานอนเขาบอกว่าเขาเห็นแค่นั้น
ไปเปิดประตู อ่า อ่า
เขาก็ไม่ได้ยินอะไรอีกเลย พอตอนเช้าเราก็เหมือนไปเที่ยวกันนะคะคือเหมือนแบบเราเช่าเรืออะไรอย่างเงี้ยออกไปเที่ยวกัน
ครับ
กลับมาตอนกลางคืน เราก็ออกไปเที่ยวกันตามปกติอะค่ะคือ กลับมาก็ประมาณเที่ยงคืนตีหนึ่ง
ครับ
ก็เข้านอนปกติเลย ทีนี้นี่ก็ประมาณตี 3คือตอนนี้ไม่หลับแล้วก็คือเหมือนเราเหมือนแบบไปดื่มมาด้วยอะไรด้วยอย่างเงี้ยค่ะป๊าก็คือเหมือนแบบ มัน มานั่ง เหมือนนั่งดูรูปที่เราไปถ่ายกันนู่นนี่นั่น
ฮะ
ตี 3มาเหมือนเดิมเสียงรถเข็น ของแม่บ้านนะคะ
ฮะ
เข็นผ่านเหมือนเดิมแต่นี้คือไม่ได้นอนนะคะ
คือยังไม่หลับ
คือเรานั่ง ใช่เรานั่งคุยกันนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุยกันไปเรื่อยๆแล้วก็บอก คือพอเราได้ยินเสียงปุ๊บเราก็บอกเพื่อนบอกว่า มึงฟัง พูดแบบนี้เลยนะมึงฟัง
ฮะ
เพื่อนก็บอกฟังอะไร ฟังอะไรก็บอกว่าเออมึงฟัง มันก็บอกว่าไม่จะฟังอะไร ประมาณเนี้ย แล้วบอกว่ามึงตั้งใจฟังดีๆ ก็ประมาณ2
เออ
นาทีเหมือนเดิมเลยป่ะ เสียงเคาะประตูมา
เออ
หนูก็เลยบอกว่าเพื่อนบอกว่า มึงไปเปิดสิเพื่อนบอกเปิดอะไรเอามึงไม่หนูก็เลยพูดเรื่องมึงไม่ได้ยินเสียงเคาะประตูเหรอ
เออ
เพื่อนบอกว่า กูไม่ได้ยินอะไรเลย อ่ะหนูก็เลยเดินไปแล้วไปเปิดประตูแล้วก็เดินไปเคาะห้องเพื่อนไปถามเพื่อนว่ามีใครแกล้งไหม
เออ
ทุกคนหลับกันหมดแล้วป่ะ
ครับ
คือบางคนเขาหลับไปแล้วบางคนเขาบอกใครจะไปแกล้งมึงอะไรอย่างเงี้ย
ฮะ
ไม่มีใครแกล้งแล้วก็กลับมา ถึงห้องแล้วบอกว่า เดี๋ยวไว้ดูพรุ่งนี้ลูกนอนดีกว่า พอล้มตัวนอน เหมือนเดิมในห้องน้ำเสียงกุ๊กกักกุ๊กกักเหมือนมีคนทำความสะอาดหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ห้าห้า
ปกติเลย ก็ มาเหมือนเดิม แล้วก็มีความรู้สึกว่า จะเอาอะไร ให้มาบอกในฝันดีกว่านะเลยพูดแบบนี้
เออ ครับ
เราก็เลยพูดแบบนี้ว่าถ้าจะเอาอะไรให้มาก็เลยนอนพอนอนเสร็จเหมือนเดิมเลยอาการเดิมสามเสียงบานเลื่อนกระจกประตู เราก็เลย โดนแน่ในความรู้สึกแต่มันไม่ได้มองเห็นเป็นแบบ เป็นรูปเป็นร่างมาอะไรอย่างเงี้ยเคยปะ
ครับ
มันมาเป็นเสียง
ครับ
เราก็นอนก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น เราก็เลย ตื่นเช้ามา ก็เลยไปถามเพื่อนๆบอกว่า มีใคร เห็นหรือมีใครมีอาการเหมือนเราบ้างไหม
เออ
จนแบบหัวหน้าบอกว่า หัวหน้าสังเกตอาการเราตั้งแต่ตอนที่ นั่งกันอยู่ที่ ป่าจำได้ไหมที่ริมสระน้ำอะค่ะ
จำได้ที่มองขึ้นมาเห็นระเบียง
ที่ โอบอกว่ามองเห็นคนเดินขึ้นบันไดหนีไฟอะค่ะ
ครับ
หัวหน้าบอกว่าสังเกตอาการของเราตั้งแต่ตอนนั้นละ เหมือนกับว่าเรามีอาการแปลกๆที่เหมือน
ฮะ
มันมองอะไรของมันว่าตรงนั้นมันไม่มีอะไรก็มองอยู่นั่นแหละคือตอนนั้นด้วยความที่เราสงสัยเราก็จ้องเราก็มองใช่ไหมพอตอนเช้าเราก็มาคุย
ฮะ
อีกว่า เมื่อคืนเราเจอแบบนี้นะอะไรอย่างเงี้ย
ฮะ
เขาก็เหมือนแบบสังเกตอาการเราอยู่
ฮะ
จนเราเล่าให้เขาฟังเขาก็เลยเหมือนแบบประมาณว่า โอ้ยถ้าเป็นอย่างนี้ก็แสดงว่า เหมือนประมาณว่าเขาอยากจะมาบอกอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
หัวหน้าเป็นคนพูดกับเองค่ะว่าเหมือนเขาต้องการมาสื่ออะไรกับเราหรือเปล่าแต่เหมือนแบบ เขาเข้าไม่ถึงเราอะได้แค่เหมือนแบบแสดง ให้เราเห็นทั่วไปว่า เขาอยู่แถวนี้นะเขาเหมือนเขาทำตัวของเขาปกติอะไรอย่างเงี้ย
อะฮะ
จนเหมือนเราจะเช็คเอาท์ออก เราก็เลยเหมือนไปถามกับ พนักงานโรงแรมตรงฟอนต์นะคะว่าที่นี่เป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เหมือนเล่าให้เราฟังว่าก็ไม่น่าถาม
ครับ เออๆ
ว่าเป็นยังไงเพราะว่าที่นี่มันโดนเต็มๆอยู่แล้วเพราะมันอยู่ติดชายทะเลเลยอะค่ะ
ครับครับ
แล้วคือ ที่เราเห็นบอกว่ามีเสียงรถเข็นแม่บ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออๆ
นั่นก็คือเป็นแม่บ้านของที่นี่ที่เขาเสียชีวิตเหมือนเสียชีวิตในหน้าที่อะค่ะ
ครับครับ
ตอนที่เกิดเหตุคือเหมือนเขาทำงานอยู่แล้วก็ แล้วก็เหมือนน้ำมาโดยที่เขาไม่รู้ตัวไม่ทันตั้งตัวป่ะเพราะว่าแล้วมันอยู่ชั้นสองแล้วคือตรงชั้นสองเนี่ยคือ
ใช่ อืม
บริเวณ เนี่ยคือแบบเกลื่อนเลย
ใช่ๆๆ
คือมีคนตายเกลื่อนเลยอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ก็เลยมีความรู้สึกว่าเขาคงอยากจะมา สื่ออะไรกับเราหรือเปล่าแต่เขาก็ไม่ได้มาทำอะไรเราคือเหมือนเขามาทำงานของเขาปกติอะป่ะ
ครับ
เพียงแต่มันมาผิดเวลา
อื
มันมาตอนประมาณตี
มๆ ตี 3
3 อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ใช่ซึ่งเขาบอกว่าตอนเกิดเหตุอะมันเป็นช่วงเช้า
เช้า เออ
หรือว่าเขา ต้องการจะมาสื่อให้เราอะไรอย่างนี้หรือเปล่าแต่ด้วยความที่เรามีความรู้สึกแบบว่า ถ้าเกิดเขาจะมาขอเราเขาน่าจะมา เข้าฝันเราหรือเปล่า
อืม
หนูก็ไม่เข้าใจเพราะว่าเป็นคนที่ไม่ค่อยเชื่อเรื่องแบบนี้
อะฮะ
ด้วยอะไรด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
ก็
แต่พอหลังจากที่เรากลับมาค่ะป๋า
ครับ
กลับมาจากภูเก็ตอะค่ะ
ครับ
มีเรื่องที่มันแปลกก็คือ มีอยู่วันหนึ่งเราไปเที่ยวกัน5 คน ไปนั่งที่ร้านอาหาร
ครับ
เด็ก จัดโต๊ะมาให้เราจัดเขาเรียกอะไรชุดจัดชุดจานพวกแก้วน้ำอะไรมาให้เรา6 ชุด
6ชุดเลยเหรอ
6 ชุดเราไปกัน5 คน
อ๋อครับแล้วก็
ตอนแรกไม่ได้สังเกตอะไรตอนแรกเขาเอาแค่ จานข้าวมา6 ชุดเราคิดว่าเขาคงจะเอาเผื่อมาให้เราวางเศษอาหารหรือเปล่า
อืม
แต่เราก็เป็นเฮ้ยวางเศษอาหารเพราะไม่ช้อนก็ยังมี6 ชุด
อืม
ถ้ามีเศษเอาวางเศษอาหาร ช้อนง่ายยังมีแค่5 ชุดพอมา5 คน ยกน้ำมาเสิร์ฟแก้วมี6 ใบ จ๋า
เหมือนไป6คนเลยว่าอย่างงั้นเถอะ
ใช่เหมือนมา6 คน
อาจจะตามมาด้วย
พอเป็นอย่างนั้นเพื่อนก็เลยมีความรู้สึกว่า ของใคร กูหนูก็เลยบอกว่ากูไม่รู้ไม่ใช่ของกูหนูก็เลยพูดแบบนี้คือเหมือนเพื่อนเขา
อา
เหมือนจะสื่อพวกนี้ได้อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
หนูก็เลยออกปากไปเลยว่าไม่ใช่ของกู อะไรอย่างเงี้ย
เออ อา
พอหลังจากนั้นเพื่อนบอกว่าไม่เป็นไรเขาจัดมาให้6 ชุดใช่ไหม เราก็กินกัน6 คนนี่แหละ
อืม
จัดอีกชุดนึงเลยให้เลย
อืม
ก็คือเพื่อนบอกว่า กูรู้แล้วแหละว่าของใคร ก็บอกว่าของใครก็ของมึงไงเขาพูดเขาบอกว่าเป็นของหนู
เออ
ซึ่งหนูก็บอกว่า
เออ
เราไม่ได้เลี้ยงของพวกนี้เราไม่เคย เขาเรียกอะไรไม่เคย มาทางเนี้ยป๋าไม่เคยเลี้ยงไม่เคยมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะมาเป็นของเราได้ยังไง
ครับ ครับ
เพื่อนก็บอกว่า มาตามมาตั้งแต่ที่บินไปเที่ยวแหละ
เออ
ที่แบบนี้ค่ะ เออ เขาบอกว่าตามมาตั้งแต่ที่บินไปเที่ยวแล้วบอกว่าอ้าว
เออ
แล้วนี้กูจะทำไงที่บอกว่าที่เขาตามมาเขาเหมือนต้องการ ให้เราทำบุญให้หรืออะไรอย่างเงี้ยที่เพื่อนบอกเลยนะ
ฮะ
หนูก็เลยบอกว่า ถ้าต้องการแค่บุญเดี๋ยวก็ทำบุญไปให้อะไรอย่างเงี้ยแต่เหตุการณ์แบบนี้มันก็จะเกิดอยู่สักพักอะค่ะพักใหญ่ๆเลย
ฮะ อ๋อ
พักใหญ่ๆที่แบบ
แล้วคุณทำบุญไปให้หรือเปล่า
เป็นเหตุการณ์แบบนี้ ก็ทำพอเพื่อนพูดแบบนี้เขาอาจจะแค่ต้องการส่วนบุญอะไรเงี้ยเราก็ทำบุญให้เขา
ฮะ
แต่ก็คือเหมือนมีความรู้สึกว่าเหตุการณ์ที่เหมือนแบบมีคนตามอย่างนี้มันก็จะมีตลอดเวลาเลยอย่างเงี้ย
อ๋อ
อยู่สักพักพักใหญ่ๆ พักใหญ่ๆเลย คือด้วยความรู้สึกเหมือนตอนนั้นเราประสบอุบัติเหตุตอนที่เครื่อง มันถลายออกนอกรันเวย์แล้วเราอาจจะแบบ จิตเรามันวูบไงป๋า
ครับครับ
แล้วด้วยความที่แบบ กูซวยตั้งแต่เท้าแตะ พื้นดินเลยหรืออะไรอย่างเงี้ยอะไรประมาณนี้ด้วยความที่เราพูดด้วยหรือเปล่าแต่ที่เพื่อนเขาพูดมาค่ะว่า
เออ
เราเป็นคนที่ปากไม่ค่อยดีชอบทักนู่นทักนี่ชอบพูดจาแบบโผงผางอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ฮะ
แล้วก็มีความแบบเพื่อนก็เลยนั่นแหละของมึงนั่นแหละ ก็ไปทำบุญให้เขาซะอะไรอย่างเงี้ย
อืมพอทำบุญแล้วก็หายไปก็โอเค
พักใหญ่ๆอะป๋ากว่าจะหายคือไม่ใช่แบบพอทำบุญวันนี้ปุ๊บรุ่งขึ้นก็หายเลยอย่างเงี้ย
อา ก็ ฮะ
แต่บางทีแบบว่า แล้วงานโสทำมันเป็นงานแบบกลางคืนนะคะ
ฮะ
มันจะเป็นเกี่ยวกับงานกลางคืนอะไรเพื่อนก็จะเห็นประจำบางทีเหมือนแบบ เวลาเรานั่งอยู่ก็ไม่มีใครมานั่งใกล้เราอะไรอย่างเงี้ยป่ะ
ก็ดีนะเหมือนคุ้มครองเรา
แล้วเรา เหรอคะ
ฮะๆดีผมว่าดี
แต่หนูว่าหนูโอ้ว่าไม่ดีนะ
ฮะก็บอกเขาบอกว่าให้อย่ามาอยู่ใกล้ๆแล้วกันกลัว บางทีก็อาจจะสื่อสารกันได้
คือแต่เขาไม่ได้มาปรากฏกายให้เราเห็นแบบ ให้เราแบบ
ก็พูดแบบนี้ก็เหมือนอยากให้อยู่ด้วยล่ะ
เห็นแบบ ก็ไม่ดีนะคะ
อ้าวไม่ดีก็บอกต้องบอกเขาล่ะ <chuckles> โอเค
แต่ถ้ามาอยู่ด้วยเราพากันไปดีก็โอเคนะป่ะ
แล้วดีไหมอะที่ผ่านมา
ก็ หลังจากเหตุการณ์นั้นก็มันก็ดีนะมันก็ดีพักนึงก็
เอออย่างน้อยบางทีผมว่าชีวิตถ้ามันจะอันตรายคุณก็จะได้รับความปลอดภัยมากขึ้นเวลาที่มีเขาอยู่ด้วย
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมๆเออๆโอเคปีใหม่เที่ยวไหนครับ
ไม่น่าไล่เขาไม่ น่ารีบไล่เขาเลยนะคะ
นั่นน่ะสิ ปีใหม่ไปเที่ยวไหนครับคุณโอ
ปีใหม่น่าจะอยู่กรุงเทพอะค่ะ
อยู่กรุงเทพนะโอเคเราจะเฝ้ากรุงเทพ
ไม่น่าจะได้ไปไหน ค่ะ
ด้วยกันให้ทุกคนไปเที่ยว
ก็กรุงเทพด้วยกันโอเคได้สวัสดีปีใหม่นะคะป๋า
ได้อย่างมีความสุขนะครับ สวัสดีปีใหม่เช่นกันค่ะคุณโอสวัสดีค่ะ
สวัสดีปีใหม่แฟนคลับเดอะช็อคด้วย
ได้ค่ะ
ทีมงานเดอะช็อคด้วย
ยินดีครับ
ค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ
เรื่องก็มีประมาณนี้ค่ะ
ค่ะโอเคครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับผม